วันนี้พาสายรุ้งไปเที่ยวนะครับ ก็สายรุ้งก็อยู่ในช่วงสี่เดือนนะครับเนี่ย อ่าสี่เดือน กำลังนั่งรถเข็นได้นะครับ นะอะไรลูก โอ้ขาแม่ โอ้ยเหยียบเลย โอ้ยเหยียบย่างสูงแม่ โอ้ยเอียหยามาส้นเดี๋ยวนี้รถส้นเองใดนี่ นอเดี๋ยวเรียกร้องค่าเสียหายนี่เนาะรถส้นกัน โอ้ย โอ้ยส้นมันสิมุนได้นี่ โอ้ยรถส้นอีกนี่ โอ้ เออท่านางโอ้ยกอยาส้นอีกแล้ว
เจ๊
ใจเอติล่ะ ใจเอติล่ะลูกเด้อ อ่าโอ้โห ส้นอีกแล้วครับรถส้นอีกแล้ว
เอ๊
อืม
นั่งยิ้ม
นั่งยิ้มได้ไป
เอ๊
โอ้ยก็อย่าส้นอีกแล้วโอ้ยไป ไปนะเข็นก่อนเดี๋ยวน้องสิเบื่อ เดี๋ยวน้องจะหายไง นี่สี่เดือนแล้วนะครับโอ้ย มันสิพังเลยลูก ส้นฮะ
รถเนี่ยก็ช่าง
โอ้ยตุ้มโอ้ยสิมุนได้รถน้องสิงงเลยไป พี่ก็ยากก็พอแห้ง อืมพาน้องสายรุ้งไปเล่นนะวันนี้นะครับสบายสบายเลย ได้ล่ะส้นอีกแล้ว ส้นอีกแล้วไป อืมดีไหมลูก ดีป่ะ ดีป่ะ เอา อ่าถอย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  ไปไปทางนี้เลยโอ้ยลบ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  อืม รถเข็นตัวนี้จะปรับได้สองทางนะครับที่จับสามารถจับปรับได้ฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ อ่า ไป บึ้มบึ้มบึ้ม โอ้ยส้นน้องเลยเหรอ อ่า อืม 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 โอ้ย ไปเลย โอเคครับคลิปนี้สำหรับน้องสายรุ้งก็ นำมาบันทึกไว้ให้เขาดูตอนโตนะครับ